สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นนี้สร้างเมื่อปี 2518 มีด้วยกัน 3 เนื้อนะครับ คือเนื้อเงิน เนื้อนวะ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ที่นิยมจะมีอยู่ 3 บล็อก บล็อกแรกเป็นบล็อกเสาอากาศ เสาอากาศจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เสาอากาศจะอยู่บริเวณนี้ จะมีเส้นแตกบริเวณนี้นะครับ เป็นเส้นตรงขึ้นไปเหมือนเสาอากาศนะครับ เป็นเส้นตรงขึ้นไปเหมือนเสาอากาศ อีกบล็อกหนึ่งคือเนื้อนวะนะครับ บล็อกนวะนะครับ คือบล็อกนี้นะครับ บล็อกนวะจะมีขีด มันมีขีดคมๆเป็นกลุ่มเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ขีดคมๆเป็นกลุ่มเลยตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ บล็อกนวะจะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนอีกบล็อกหนึ่งจะเป็นบล็อกวงเดือน วงเดือนจะมีอยู่ข้างๆหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นวงนะครับ เป็นวงนะครับ มีด้วยกัน3บล็อกนะครับ บล็อกหลังก็ไม่ได้มีบล็อกเดียวนะครับ มี3บล็อกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบล็อกนวะนะครับ เป็นบล็อกนวะนะครับ บล็อกนวะอย่างที่ผมบอกจะมีขีดบริเวณนี้นะครับ จะมีขีดเป็นกลุ่มบริเวณนี้นะครับ วิธีดูก็ไม่ยากนะครับ วิธีดูก็ไม่ยาก บล็อกนวะ เป็นบล็อกที่คมที่สุดในบรรดาทุกบล็อกนะครับ กระแสจะวิ่งเต็มเหรียญเลยนะครับ จุดหลักๆก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีรอยซ้อนคมๆวิ่งตรงนี้นะครับ มีรอยซ้อนตรงนี้เห็นไหมฮะคมๆ เส้นตรงนี้ต้องชัดๆนะครับ กระแสจะสาดทั่วเหรียญเลยนะครับ กระแสจะสาดทั่วเหรียญเลย หลวงพ่อโสธรต้องคมนะครับ เห็นไหมฮะ กระแสจะสาดทั่วเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับ กระแสจะสาดทั่วเหรียญเลย บล็อกนี้หน้าหลวงพ่อโสธรจะคมนะครับ จะยิ้มนะครับ บางเหรียญมีสไลด์ตรงแก้มนี่ก็มีนะครับ มีสไลด์ตรงแก้มนะครับ มีสไลด์แบบ มีรอยเขยื่อนตรงแก้มก็มีนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ หน้าไม่มีรอยเขยื่อน แต่เจ้าของ ตัดถ่วงไปนะครับ เข้าใจว่าเอาไปเลี่ยมทองสมัยนั้นนะครับ เอาไปเลี่ยมทองนะครับไปตัด ทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังบล็อกนวะจะค่อนข้างคมมีเสี้ยนเต็มเลยนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีเสี้ยนเต็มเลยครับ ต้องตึงๆนะครับ เห็นไหมฮะ ต้องกลิ้นแบบนี้นะครับ ตึงๆนะครับ จุดสำคัญเลยของเหรียญรุ่นนี้ก็ คือขอบนะครับ เห็นไหมฮะ จุดจ่ายตังเลยนะครับเนี่ยฮะขอบ ค่อนข้างจะเรียบนะครับ ตัดค่อนข้างจะเรียบนะครับรุ่นนี้ แต่จำตรงนี้เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเงิน เสาอากาศบล็อกนวะ หรือบล็อกวงเดือนตัวตัดจะเป็นตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้จำไว้นะครับเห็นไหมฮะตัวนี้ จะมีรอยแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ จะเหมือนกันนะครับตัวตัดเป็นตัวเดียวกันนะครับทั้ง3บล็อกนะครับ แต่จะมีบล็อกแปลกอยู่บล็อกหนึ่งนะครับที่จะมีหูขีดบริเวณนี้ อันนั้นเป็นบล็อกที่4ซึ่ง บางท่านก็ไม่นิยมนะครับ ตัวตัดจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าบล็อกเสาอากาศบล็อกนวะแล้วก็บล็อกวงเดือน ตัวตัดจะเป็นบล็อกนี้นะครับจำไว้นะครับจะเรียบๆครับ ตัดสุดมีดเลยเรียบๆเลยนะครับ เรียบๆนะครับ เรียบๆและมีรอยฉีกนะครับ จะเป็นตัวตัดตัวเดียวกันทั้ง3บล็อกนะครับ เห็นไหมฮะค่อนข้างเรียบ นะจดจำ รอยฉีกพวกนี้นะครับ จะเหมือนกันนะทุกบล็อกนะครับเห็นไหมฮะรอยฉีก มันจะเรียบมันนะครับเรียบเลยนะครับเป็นตัวตัด ที่ค่อนข้างจะทันสมัยขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นครับตัวตัดจะค่อนข้างเรียบนะครับ ตัวตัดจะเรียบเลยนะครับ นี่ฮะจดจำตรงนี้บริเวณนี้ไว้นะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะ ต้องฉีกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย ฉีกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไปเทียบดูเหรียญที่มีได้นะครับ ถ้าตัวตัดแบบนี้แท้เลยนะครับตัวตัดแบบนี้แท้เลย นี่มาส่องดูกันบ้างนะครับ เหรียญค่อนข้างคมนะครับ ดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยากเลยนะครับเห็นไหมฮะ ขีดที่บอกว่าเป็นบล็อกนวะนะครับเห็นไหมฮะ กระแสเหรียญเห็นไหมโอ้โหคมนะครับ เห็นไหมฮะ กระแสต้องคมๆนะครับแบบนี้นะครับ คมๆครับเหรียญต้องคมๆเหรียญปั๊ม เกิดจากแรงอัดแรงกระแทกนะครับต้องคมๆนะครับ ต้องคมๆเห็นไหมฮะ ปิ้นเลยนะครับ ขอปิ้นเลยนะครับ ดูตัวตัดนะครับ เห็นไหมฮะนี่นะฮะ ตัวตัดจะค่อนข้างเรียบนะครับตัวตัดจะค่อนข้างเรียบนะรอจำรอยตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับเนี่ย เจอแบบนี้แท้เลยนะครับเนี่ยจุดตายเลยนะครับบริเวณนี้นะครับ โอเคครับวันนี้มาแนะนำเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ บล็อกนวะนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกปี 2518 โอเคครับสวัสดีครับ